พี่น้องพี่น้องโอ้ยข่อยยางมาตั้งโดนยางเมิดปลาพี่น้องจ๋าเมื่อยก็เมื่อยเห็นแต่คลิปเอื่อยเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นประกันเก็บเห็ดเห็ดเพิ่นหลายหลายเพิ่นข่อยยางเมิดปลาพี่น้องจ๋า นี่จ้าได้เห็ดมันปูดอกเดียวจ้ะว่าสิเมื่อแล้วล่ะจ้ะเลยแวะเขาปลานี่จ้ะปลาไกลๆบ้านจ้ะพี่น้องจ๋ามาพ่อเห็ดเพิงหมวกแดงขาลายหมูหนึ่งจ้ะพี่น้องโอ้ย ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยว่าแต่สิเมื่อกับตาเปล่าเลยจ้าเนาะจ้าเดี๋ยวมาเก็บน้ำกันจ้าพี่น้อง ล่มกับล่มในจ้าพี่น้องจ้านี่จ้า นี่จ้าพี่น้องจ้าเบิ้งคุณจ้า คุณจ้าพี่น้องจ้า คุณจ้าคุณอีกจ้า คุณจ้า โอ้ยกำลังสิกลับบ้านพอดีจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า นี่จ้าดีใจหลายหลายจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า อ่าพินหมูหนึ่งพี่น้องพ่อแกล้งเลยจ้านี่จ้า ก่อนก่อนเก็บเนาะจ้าพี่น้องขอยาวเนาะจ้าจวดจวดก่อนเนาะจ้ายังเก็บเนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่ละจ้าพี่น้องจวดจวดก่อนจ้าจวดจวดจังยองจังคอยเก็บจ้าพี่น้องจ้าเอาโอ้ยมวนคักมามวนน้ำกันคอยเก็บจ้าพี่น้อง ของที่ละจ้าพี่น้องนี่จ้า ดอกมันใหญ่เลยจ้า นี่จ้า พี่น้องขอท่าค่ะค่ะ มาพี่น้องมาเก็บน้ำกันจ้า จ้าพี่น้องจ๋า หากมันกินจ้าพี่น้องจ๋า นี่จ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องจ้า ดิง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  พี่น้อง มวนหลายมวนหลายจ้าพี่น้องว่าพอมูหนึ่งจ้า จ้า พี่น้องเมืองนี่จ้า หมูเดียวจ้า โอ้ยพี่น้องมวนคักมวนคักเด้อพี่น้องเก็บเห็ดนี่จ้านี่จ้าพี่น้อง มวนมวนมวนพี่น้อง พี่น้องจ๋าความสุขข่อยได้เข้าป่าเก็บเห็ดจ้าพี่น้อง โอ้ยมวนมวนมวนพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเก็บน้ำกันจ้า นี่จ้าพี่น้องจ๋า พอแรงยาวแล้วก็สิเมื่อเด้อจ้าพี่น้องจ้า ได้พอแกล้งแล้วก็สิเมื่อเลยเด้อจ้าจวดจวดก่อนเมื่อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยม่วนพี่น้องม่วนพี่น้อง นี่จ้า ม่วนอีหลีจ้าพี่น้องโอเคเนาะจ้าว่าสิกลับบ้านแล้วได้จ้าพี่น้องย่างออกมามาพอหมู่บ้านหนึ่งจ้าเหลืองอลามเลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง นี่จ้า พี่น้อง ป้า ดีใจหลายพี่น้อง แล้วค่อยไปเก็บก่อนเด้อจ้า จ้าพี่น้อง ดอกนี่จ้าพี่น้องมึงจ้าดอกใหญ่ใหญ่จ้า มื้อนี้คุ้มมิลีจ้าพี่น้องไปอีกป่าหนึ่งเมื่อยเมื่อยจ้า ว่าสิกลับบ้านแหละจ้าเลยมาแวะป่านี่จ้า งามงามจ้าพี่น้องจ้า จ้ามีแต่ดอกงามๆจ้า จ้า ขอเก็บก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าจังค่อยตัดขาจ้า ม่วนหลายจ้าพี่น้อง เขาทุกมือก็ได้เด้จ้าพี่น้องเขาป่าหาเห็ดนี่จ้า เบิ่งจ้าพี่น้องจ้านี่จ้า เห็ดมันปูสวีเดนจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งจ้าดอกใหญ่ใหญ่จ้า ถ้าได้หลายก็สิขายจ้าพี่น้อง ถ้าบ่หลายก็สิตากแดดไว้กินหน้าหนาวจ้า กุจีหน่อยหมานจ้ามื้อนี้จ้า ดอกงามๆจ้าพี่น้องเอ้ย เนี่ยจ้า โอเคจ้าไปต่อจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้ามาพ้อเห็ดผึ้งหวานจ้าดอกบักย้อยหนึ่งพี่น้องเบิ่งนี่จ้า จ้า เพิ่นนางเทาเราจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า ซอว่าผึ้งหวานจ้าพี่น้องจ้านี่จ้า เบิ่งจ้าพี่น้องนี่จ้า ป๊าดพี่น้องดอกใหญ่แห้งจ้า นี่จ้า เพิ่นเฒ่าเลยเนาะจ้าบ่เอาเพิ่นดอกจ้า จ้า เอาเพิ่นไว้คือเก่าจ้า พี่น้องจ้าน้ำข่อยหมดข่อยก็สิเมื่อละเด้อจ้าพี่น้องจ้านี่จ้าได้ซ้ำนี่ละจ้า จ้า ถ้าปากแดงหมานคักจ้าพี่น้องมื้อนี้จ้า โอเคเนาะจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้า